สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยนะครับ กับผมใหม่อาสาฮัชรียะหาครับ
และดิฉันสวิตรีลอยสูงวงค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเจริญอินทรีย์ภัณฑ์ค่ะ คุณใหม่คะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของเรานี่คือยังไงคะ
ครับเราก็ตามที่เห็นนะครับ เราก็มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลย ที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ศึกษากันแล้วก็แนะนำกันในวันนี้นะครับ เราทั้งมีทั้ง ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำซึ่งความดีและสรรพคุณของมันก็แตกต่างกันดี อย่างไรอย่างนั้นเนี่ยผมมีผู้ใหญ่สัญชัยนะครับ ที่จะมาให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ผมอยากจะให้ผู้ใหญ่เนี่ยได้บอกเล่าเรื่องราวของปุ๋ยตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงครับ
ครับผมที่มาที่ไปของปุ๋ยตัวนี้นะครับจริงๆแล้วก็มีผู้แนะนำนะครับเข้ามาสู่ตัวผมเองนะครับก็ เริ่มจากตัวผมเองก่อนนะครับก็ทำนาอยู่แล้วนะครับก็ศึกษาเรียนรู้เรื่องปุ๋ยตัวนี้นะครับแล้วก็ไป ดูโรงงานนะครับไปเยี่ยมชมโรงงานนะครับซึ่งโรงงานเนี่ยเป็นบริษัทวธนทรัพย์เนี่ยนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับก็ได้ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาทดลองกับนาข้าวของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผลละหมากรากไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้แล้วมันดีนะครับมันเห็นผลกับ
ค่ะ
พืชของเรานะครับภายในระยะเวลา3วันถึง10วันนะครับมันก็สามารถเห็นผลตรงนี้ได้นะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็เริ่มใช้มาจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็รวมระยะเวลา5ปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วความแตกต่างที่ได้เนี่ยจากปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยคือมันต่างกันยังไงคะ
ครับคือในสิ่งของปุ๋ยตัวนี้นะครับที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราเน้นการเรื่องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สู่ชุมชนนะครับซึ่งปุ๋ยตามท้องตลาดแล้วเนี่ยนะครับจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ในปุ๋ยของเจริญอินทรีย์ภัณฑ์แล้วเนี่ยนะครับใช้มา5ปีนะครับราคายังไม่ขึ้นนะครับยังคงคุณภาพหรือราคานั้นอยู่เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ครับก็เห็นว่า ปุ๋ยตัวนี้ทางบริษัทเนี่ยมียอดขายดีมากเลยนะครับ
ครับผม
ก็จะรู้ว่าตามต่างจังหวัดหรือตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะนิยมอย่างมากเลยส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยเม็ดป่ะครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยเม็ดครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ที่เรานำมาคือมีทั้งแบบเม็ดและแบบน้ำเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะอยากจะให้ผู้ใหญ่แนะนำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นแต่ละชนิดชนิดเลยค่ะ
ครับ
ครับได้ครับ
ครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับครับผม
ครับได้ครับ
นี่คือตัวอะไรครับเอ่ย
ครับส่วนนี้นะครับเป็นปุ๋ยน้ำหรือว่าหัวเชื้อปุ๋ยนะครับอินทรีย์ชีวภาพน้ำนะครับเป็นอาหารเสริมพืชทางใบนะครับสกัดมาจากนะครับอินทรีย์สารจากท้องทะเลนะครับแล้วผสมด้วยสะเดาตะไคร้หอมว่านหนอนตายอยากนะครับ11 ลิตรตรงนี้นะครับสามารถฉีดนาข้าวหรือพืชผักผลไม้ได้นะครับโดยประมาณ20 ไร่ นะครับอันนี้ราคาต้นทุนต่ำมากนะครับ
20 ไร่
ครับ
ค่ะ
ราคาไม่สูงนะครับ
ค่ะแล้วตรงนี้นี่คือใช้ได้กับพืชทุกชนิดหรือเปล่าคะ
ใช้อะไรได้ดีครับ
ครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับจะใช้กับอะไรก็ได้นะครับจะเป็นพืชผักไม้ยืนต้นนาข้าวอะไรก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ
ครับ
อัตราส่วนในการใช้น้อยมากครับ
ค่ะเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
ก็ในส่วนตรงนี้ก็ใช้ประมาณ 10 ซีซีหรือ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรครับ
ต่อน้ำ 20 ลิตร
โดยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะตรงนี้นี่คือช่วยให้พืชผลของเราเนี่ยเป็นยังไงคะเมื่อเราใช้ตัวนี้ไปแล้ว
ครับในส่วนของพืชผลเนี่ยนะครับถ้าเราฉีดผักเนี่ยภายในระยะเวลา 3 วันนะครับ3
ค่ะ
วันเนี่ยเราจะเห็นผลเลยนะครับพืชเนี่ยใบเขียวนะครับถ้าเราฉีดนาข้าวประมาณ 5 วันถึง 7 วัน
ค่ะ
นะครับผักเนี่ยมันอายุประมาณแค่เดือนครึ่งแต่นาข้าวเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนนะครับเราฉีดเป็นระยะระยะนะครับอันนี้การันตีได้เลยว่าถ้าฉีดแล้ว เพิ่มผลผลิตอย่างแน่นอนครับ
ครับผม
ตัวนี้นะครับ
ตัวต่อไปนะครับกระปุกเล็กๆเนี่ยครับ
ครับ
ครับผม
ส่วนตัวนี้นะครับเป็นนาโนไคโตซานนะครับซึ่งนำส่วนผสมไคโตซานตัวนี้นะครับไปช่วยในเรื่องของการระบบสร้างรากนะครับให้พืชนั้นมีการเจริญเติบโตแข็งแรงส่วนผสมของไคโตซานตัวนี้นะครับนำแกนปลาหมึกจากประเทศอาร์เจนตินานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปูหิมะจากประเทศนอร์เวย์และฟินแลนด์นะครับทางบริษัทเอาส่วนของส่วนผสมจากขั้วโลกหนาวเนี่ยนะครับเอามาผสมแล้วมันสามารถฉีดได้กับฤดูกาลบ้านเรานะครับสามารถที่ฉีดไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ
3 วันเนี่ยยามหน้าหนาวจากพืชไม่กินปุ๋ยมันจะกลับมากินปุ๋ยนะครับสโลแกนของไคโตซานเจริญอินทรีย์ภัณฑ์ตัวนี้นะครับห่มพืชหน้าหนาวด้วยเจริญไคโตซานครับ
โอ้โห
ใช้ดีมากนะครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดานะครับ1 ลิตรสามารถผสมคู่กันก็ฉีดข้าวได้ประมาณ
ค่ะ
20ไร่
อื
นะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับ
ม ค่ะ
เป็นที่นิยมนะครับตัวนี้
ครับเป็นที่นิยมเลยนะครับก็จะใช้คู่กัน
ที่บอกว่าหน้าหนาวนี่เพราะว่าต้องฉีดเฉพาะหน้าหนาวอะครับหรือยังไงครับ
สำหรับไคโตซานตัวนี้นะครับสามารถฉีดได้ทุกฤดูกาลนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยพืชทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่กินปุ๋ยนะครับเราใส่ปุ๋ยยูเรียเราใส่ปุ๋ยเคมีขนาดไหนก็แล้วแต่เขาจะไม่กิน
ค่ะ เพราะดินจะแห้งเนาะ
นะครับ เขาครับลักษณะแบบนั้นแต่พอเราฉีดไคโตซานเจริญอินทรีย์ภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยประมาณ
ค่ะ
3 วันนะครับ
ครับ
ค่ะ
พืชหิวโหยกลับมากินปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้พืชนั้นมีความเขียวและเจริญเติบโตแข็งแรงได้ดีมาก
อืม
ค่ะ
จากข้าวที่ไม่ค่อยออกรวงมันสามารถพุ่งออกรวงได้
อ๋อ
ค่ะแล้วผู้ใหญ่สัญ
เลยนะครับ
อ๋อ
ชัยคะตัวที่แนะนำมา2ตัวนี้เมื่อเราใช้ฉีดไปแล้วเนี่ยอย่างสมมุติเวลาหน้าฝนมีน้ำฝนมาเนี่ยตรงนี้มันจะชะล้างไปด้วยไหมคะ
อ่า
ครับในส่วนของการฉีดเนี่ยเราจะต้องฉีดช่วงที่อากาศร้อนนะครับช่วงเช้าสมมติว่าถ้าฝนมันไม่ตกเนี่ยเราฉีดหลังจากนั้นไปประมาณสัก
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถอยู่กับพืชได้แล้วนะครับไม่ชะล้างออกไป
อยู่ได้เลย แล้วตรงนี้ปลอดภัยกับผู้ใช้ด้วยหรือเปล่าคะ
มีเคมีไหมครับมี
ค่ะ
ครับในส่วนของไคโตซานตัวนี้นะครับไม่มีเคมีนะครับเราสามารถฉีดพืชผักพริกมะเขือแตงกวาอะไรก็ได้
สาร
ค่ะ
ครับ
เราสามารถเก็บกินได้เลยนะครับอันนี้ทดลองแล้ว
อืม
คือเวลาเราที่เราฉีดไปเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันอะไร
นะครับ ครับไม่ต้องเลยนะครับเป็นอินทรีย์สารปลอดสารเคมีแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
สะอาด100%แน่นอนนะครับ
ครับผม
ครับตัวต่อไปนะครับ อ่า เป็นปุ๋ยเม็ดใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ตัวใหม่นะครับของบริษัท
ค่ะ
Joy & Coin นะครับเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่เพื่อเอาใจชาวเกษตรกรที่ต้องการความเขียว
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งบริษัทนั้นแบ่งออกมาเป็นลักษณะสีสันแบบนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็สีขาวเนี่ยนะครับจะเป็นไนโตรเจนนะครับสีเทาเนี่ยจะเป็นฟอสฟอรัสสีแดงเป็นโพแทสเซียมนะครับส่วนสีดำก็เป็นอินทรีย์นะครับซึ่งเป็นธาตุอาหารรองของพืช
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพืชกินไปแล้วเนี่ยมีพืชส่วนใหญ่แล้วปุ๋ยเคมีเนี่ยจะเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารหลัก
ครับ
นะครับแต่ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้จะมีธาตุอาหารรองและเสริมเข้าไปด้วยนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับ
ค่ะ
อะไรคือ 444นี่คืออะไรครับเนี่ย
ทดลองมาแล้ว ครับ
เป็นสูตรหรือเปล่าคะ
444 นี่ก็คือสูตรนะครับตัวแรกนี้ก็คือนะครับไนโตรเจนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับตัวที่2นี้นะครับก็จะเป็นฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นโพแทสเซียม
ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นลักษณะเชิงสูตรเสมอนะครับแต่ก็มีอินทรีย์เน้นเม็ดสีดำๆนั้นผสมมาด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เห็นว่าใช้กับพืชเนี่ยคือช่วยให้พืชเขียวตรงนี้เนี่ยเป็นพืชเกี่ยวกับอะไรปลูกกับพวกปลูกหญ้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ครับ ครับใช้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวเป็นพริกมะเขือแตงกวาที่เราต้องการเร่งนะครับให้ยอดนั้นส่งสูงเร็วหรือใบลำต้นนะครับที่ยาวเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราสามารถได้ใช้ได้โดยเฉพาะที่เกษตรกร ชอบความเขียวเร็วนะครับแต่เราสามารถเอาอินทรีย์และเคมีมาบวกเป็นหนึ่งเดียวในนี้ได้นะครับอันนี้คือบริษัท
ค่ะ
Joy & Coin ซึ่งเอามานำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับออกสู่การตลาดแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะแล้วตัวนี้นี่1ถุงคือ25กิโลหรือเปล่าคะ
ครับ25กิโลครับ
ใช้ได้กี่ไร่คะถ้าสำหรับนาข้าว
ครับถ้าใส่นาข้าวนะครับใช้ได้1ไร่
ครับ
1 ไร่1ถุง
นะครับ 1ถุงครับผม
ค่ะคือใส่ครั้งเดียวเลยยันเก็บเกี่ยวเลยหรือว่ายังไงคะ
2ครั้งครับ
2ครั้ง
ถ้าเป็นภาคกลางนะครับก็จะนิยมใส่ข้าวเนี่ยนะครับ2ครั้งนะครับข้าว3เดือน4เดือนนะครับสามารถใส่ได้2ครั้งนะครับไม่ต้องใช้ยูเรียแม้แต่เม็ดเดียวครับอันนี้การันตีได้เลยครับลองใช้มาแล้วนะครับตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
นี้นะครับ
ครับผมแล้วตัวนี้ตัวถัดไปนี่คือคล้ายๆกันไหมครับ
ครับก็ตัวนี้เป็นนะครับชื่อเดิมก็คือปุ๋ยอินทรีย์เจริญอินทรีย์ภัณฑ์นะครับแต่ตอนนี้บริษัท Joy & Coin เปลี่ยนจากคำว่าปุ๋ยมาเป็นดินดีนะ
ค่ะ
อืม
ครับส่วนของนโยบายของภาครัฐนะครับอินทรีย์ห้ามใช้คำว่าปุ๋ย
ค่ะ
นะครับทางบริษัท Joy & Coin ก็เลยเปลี่ยนคำว่าปุ๋ยอินทรีย์มาเป็นดินดีเจริญอินทรีย์ภัณฑ์นะครับตัวนี้นะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่ชอบความเขียวมากจนเกินไปแต่เขียวนวลๆนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าในเรื่องของผลผลิตนั้นนะครับตัวนี้ดีนะครับจัดว่าดีมากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เหมาะกับพืชประเภทไหนบ้างคะ
ครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้กับทุกพืชนะครับใช้ได้กับทุกๆพืชเลยนะครับถ้ากรณีปลูกพืชผักสวนครัวนะครับลองก้นหลุมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับสุดยอด
ค่ะ
อืม
มากเลยก็ใช้มา5ปีแล้วนะครับสำหรับผม
มันสุดยอดยังไงคะ
ใช่ครับ
คือในเรื่องของผลผลิตนะครับผลผลิตเนี่ยเราได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นแต่ราคาต้นทุนต่ำนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ครับตรงนี้บอกได้เลยว่า ผมใช้ตัวนี้มา 5 ปี แต่ส่วนของตัวนี้เพิ่งจะเริ่มเข้ามาก็ใช้คู่กันนะครับ
ค่ะ
ถ้าใส่นาข้าวนะครับ พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องใส่ยูเรียชอบความเขียวนะครับ เน้นให้ใช้นะครับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร
ลองอยากจะให้มาเปรียบเทียบกันเลยระหว่าง2ตัวนี้เผื่อท่านผู้ชมไม่เข้าใจว่าเฮ้ยใช้ตัวไหนดี
444 ก่อน นะครับ ครับ
ครับผม
ถ้ากรณีเป็นนาข้าวนะครับ พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับ ก็ใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับใส่ไปก่อนนะครับ พอครั้งที่2นะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของข้าวเนี่ยนะครับเม็ดจะแทบจะไม่มีลีบนะครับ รวงนั้นซุปพุ่งสุดเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักดีไหมดีมากครับ ใช้มา 5 ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็บริษัททำออกมาเพื่อเอาใจชาวนาโดยเฉพาะนะครับ พืชผักอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
อ๋อ
ก็เจริญอินทรีย์ภัณฑ์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วอีกสองตัวคะ
ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเหมือนห่อเหมือนสาหร่ายยังไงไม่รู้นะครับอันนี้
ครับตัวนี้นะครับก็เป็นฮิวแมกนะครับเป็นในเรื่องของ
คือ ครับ
เป็นอะไรคะ
สารระเบิดดินนะครับ
ครับ
ก็เรากรณีปัจจุบันนี้นะครับธาตุอาหารหรือว่าดินเนี่ยมันค่อนข้างเสียนะครับ มันเสียมากเลยนะครับ
เกิดจากการใช้เคมีเยอะเกินไปค่ะ
ใช่ครับ นั่นคือสาเหตุหนึ่งที่เกษตรกรใช้ปุ๋ยเคมีมานานนะครับ
ค่ะ
บริษัทก็เลยมองเห็นว่านะครับเราควรจะบำรุงดิน หรือทำยังไงก็ได้ที่ให้พืชนั้นมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้ฮิวแมกตัวนี้นะครับผสมกับน้ำเทราดลงไปเลย หรือเราจะผสมกับปุ๋ยก็ได้นะครับคลุกเคล้ากันไปแล้วเราก็สามารถหว่านได้ ตัวนี้จะไปทะลวงระเบิดดินทำให้ดินนั้นนะครับมีฟองอากาศ พืชจะมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับสำหรับฮิวแมกตัวนี้นะครับอันนี้ก็สุดยอด
ค่ะเหมือนเป็นอาหารเสริมของดินไปเลย
ก็คือปรับปรุงดินใช้ตัว
ครับใช่ครับ
ใช่
นี้
ครับปรับปรุงดินเข้าไปนะครับทำให้
ค่ะ
ใช้ได้ทุกหน้าของเมืองไทยภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นี่ดินมันต่างกันนี่ก็ใช้ได้หมดกันใช่ไหมครับ
ดินดีขึ้น ครับ ใช้ได้กับทุกสภาพพื้นดินนะครับใช้ได้กับทุกๆภาคนะครับโดยเฉพาะในส่วนของภาคกลางบ้านผมเนี่ยนะครับจะทำนาปีละ3ครั้งนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้เข้าไปเป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับก็ดีมากอีกเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ในสภาวะที่น้ำลดแล้วน้ำท่วมเพิ่งท่วมหมาดๆเสร็จตัวนี้ปรับปรุงดินได้เลย
ครับใช่ครับก็น้ำท่วมมาอยู่ประมาณ2เดือนนะครับ
อย่างดี ครับ
ค่ะ
สภาพของดินนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเราก็แนะนำให้เกษตรกรตรงนี้นะครับส่วนหมู่บ้านผมนั้นก็มีโครงการกองทุนปุ๋ยตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถมาช่วยกันนะครับ
ค่ะ ผู้ใหญ่สัญชัยนี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ก็เป็นคนอำเภอคลองหลวงปทุมธานีนี่เองนะครับ
อ๋อปทุมธานีใกล้ๆเรานี่เอง
อ๋อ
ครับ
เนาะค่ะ
ใกล้
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านมา2สมัยนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
43 นะครับก็สามารถทำตรงนี้มา5ปีแล้วนะครับเรื่องเกษตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับแล้วตัวสุดท้ายนะครับเป็น ซองอะไรเอ่ย
ครับ ในเรื่องของแมกนีเซียมซัลเฟตตัวนี้นะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่ชอบความเขียวนะครับมันสามารถผสมได้กับน้ำนะครับ400 ลิตรนะครับ1กิโลตัวนี้นะครับผสมกับน้ำและฉีดพ่นทางใบนะครับอันนี้เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ชอบให้พืชผักสวนครัวนั้นมีใบเขียวมีการเจริญเติบโตนะครับก็สามารถใช้กับแมกนีเซียมซัลเฟตตัวนี้ได้นะครับน้ำหนัก 1,000 กรัมนะครับ
และอัตราการผสมนี่คือยังไงคะ
ครับก็ประมาณ 1-2 ช้อนแกงนะครับต่อน้ำ20
ค่ะ
ลิตรครับ
เราใช้เยอะหมายถึงว่าต้องใช้เสมอต้นเสมอปลายใช้ถี่ไหมครับ
คือฉีดพ่นทางใบ
ครับเราก็ใช้เหมาะสำหรับกับพืชนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยนักก็ได้ครับประมาณสักครึ่งเดือน1ครั้งหรือ1สัปดาห์1ครั้งก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้ความรู้นะครับแต่ละตัวของแต่ละอย่างของปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกนะครับเดี๋ยวเราขอเบรกกันสักครู่ครับ